นี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเสานี้เสาเข็ม
อืม
อ่า อันนี้ลงเสาเข็มแต่ว่า
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็ต้องลงใหม่หมดใช่ป่ะเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี้ยจนไปถึง
ใช่
น่าจะมาถึงนี่ได้อยู่เพราะว่าร้านเนี้ยจะต้อง
ไม่
เทปูนแล้วก็แบบ
ครับ
ถ้าจะทำเอาแบบยาวก็ได้แต่ว่ายื่นไปนู้นไปนู้นหน่อยกดขอบปูนมันถึงตรงนู้นครับ
เป็นเป็นที่นั่งอ่ะ ขอบดินขอบดินน่าจะอยู่ตรงเนี้ยพี่ตรง
ขอบดิน
ครับ
รถแมคโครสามารถ เคลียร์พื้นเชียร์ลิงตรงนี้ครับ
อืม
ลงได้
ก็ก็เจาะแมคโครเล็กที่เจาะ
ใช่เอามาเจาะ
เออ แล้วลงลงก็ได้นี่
แล้วน้ำเนี่ยเดี๋ยว สามารถปิดท่อพี่
แมคโครเล็ก
ครับ
พี่เอ่อคุณโก้สามารถปิดปิดทางน้ำไว้ซ้ายขวาแล้วก็ดูดน้ำออกไปบ่ออื่นก่อนได้
อืม
ใช้ตัวดูดน้ำ
ครับ
ดูดให้แห้งกว่านี้
ไม่แต่ตรงนี้มันไม่ไม่ไม่มีน้ำนี่ตรงนี้ ตอนนี้
ไม่แต่พูดถึงถ้าเราจะทำ
มีหน่อยนะ
มัน
จริงๆต้อง
มันเริ่มขึ้น
ดูดน้ำออกกว่านี้อีก
เออนี่นี่
มันเริ่มขึ้นมา
ครับ ดูด
คือน้ำมันเคยขึ้นสูง
อันนี้
ขึ้นสูงถึงเนี่ย
ตรงไอ้ตรงนั้นท่วมหมดเลย
ถึงแผ่นเนี้ยชั้นเนี้ย
บันไดขั้นสองเนาะ
ถึงชั้นเนี้ย
ขั้นสองขั้นสามอ่ะบันไดขั้นสามเลย
ครับ
เนี่ย
น้ำถ้าเวลาขึ้นสูงๆท่วมเกือบถึงนี่แหละครับ
ขึ้นมานี่แหละน้ำ
อืม
นี่
ทีนี้
นี่มาทำท่อเซฟวันลงมามาใส่คลองนี้ก็นะ
อะไรนะ
กำลังทำท่อเอาน้ำจากเซฟวันมาลงนี้
จริงป่ะ
โอ้ยไม่มีที่เอาน้ำทิ้งเลย
อ๋อ
นี่แหละแถวนี้แหละน่าจะ
โอเค
อนาคต
อ๋อเซวันเนี่ย จะมาเอาน้ำมาทิ้งที่นี่
อ๋อตอนนี้ก็ลง
อันนี้นี่ช่างโก้ครับ
เทบันกับตลาดนัดนั่นเหรอ
ตรงตรงตรงเนี้ยก็เนี่ย
มาหา
จะทำสระ
ก็ไอ้เขา
บ้าน
ว่ายน้ำนะครับแบบ
เรียกอะไรนะเสาเข็มที่แบบเหลี่ยม
เรียบร้อยแล้ว ใครก็
ครับครับ
อ่าล้อมแล้วคราวนี้เสร็จตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะทำแบบ
เอาน้ำฝั่งนู้นมาทิ้งฝั่งนี้มาหาบ้านก็ทิ้ง
อ่า
เทปูนแล้วก็
ช่างที่ รถก็มากดเข็มเขาลงได้
นั่งนั่ง
เอาเข็มมา
มีที่นั่ง
เป็นระเบียงเป็นระเบียง
ลงได้เนาะ
ตรงนี้ระเบียง
สระ
อันนี้ก็ต้องลงเข็มหนักๆนะครับ
ระเบียงสระอย่างเงี้ย ไอ้ตรงนี้ก็
เข็มประมาณเท่าไหร่
ระเบียงสระขอบสี่เหลี่ยมก็ได้
เราจะเราจะทำระเบียงรอบ
ตรง
จริง
ไหมหรือว่า
ลงเข็ม
ควรควรเป็นระเบียงรอบ
อันอันนี้นี่น่าจะระเบียงรอบ
ระเบียงรอบเดินได้ถึงจะดีครับ
เดินเดินเดินรอบบ่อได้
หรือจะไว้ตีลังกากระโดดเข้านู้นก่อนต่อก็ได้ครับ แล้วก็ทำทางขึ้นลง เนี่ยปกติเด็กตีลังกาจากตรงนี้ไปนะครับ
เนี่ยขึ้นไปแล้วก็ตีไปนู่น
แล้วไปตีลังกาโชว์
อ๋อในที่เล่นเขา
โอ้โห
ที่เล่นเขาตรงนั้น
น้ำเย็นๆอย่างนี้ตะคริวกิน
ใช่ครับ ก็ก็ก็คืออย่างเงี้ยมุมดินนะครับได้ถึงเสาแนวนู้นถึงเสานู่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเอาแนวหญ้าเป็นหลัก
อืม
ถ้าจะทำเดี๋ยวก็แมคโครเล็กดูดน้ำออกแล้วก็แมคโครเล็กลงทางนู้นครับ
ครับ
ลงทางนู้น
อืม
แล้วมาก็กดเข็มเนี่ยเข็มเนี่ยจะจะกดผมว่าต้องกด
เราเอาแค่ตรงตรงนี้ก็ได้มั้ง
เยอะๆหน่อยใช่ไหม นะครับ
แนวนี้แค่ตรงนี้พอมั้งตรงนี้ก็เป็นเป็นระเบียงขอบเดินขอบอะเดินอะ
ใช่ใช่
ตรงตรงเนี้ยก็เดินไปอะเดินขอบ
ใช่ครับเดินตรงนี้ไว้ไว้เดินขอบก็ได้ไม่ต้องเต็มตรงนี้ครับ
ตรงเนี้ยเดินขอบ อืม ใช่ไม่ต้องเต็ม
ถ้าถ้าเต็ม
น่าจะ
ใช่ใช่มันน่าจะมันน่าจะเริ่มตรงนั้นนะฮะ
เต็มที่แค่เนี้ย เนี่ยน่าจะเริ่มแค่ตรงเนี้ย
เริ่มเริ่มตรงที่ตรงที่พี่สุนยืนนะฮะ
เออเนี่ยเนี่ยตรงร่องเนี้ยพอดี
โอเค
แล้วตรงนี้ก็เป็น
กำลังกำลังจะสร้าง
เพราะตอนนี้เราเผื่อใช้พื้นที่
ระเบียงนั่งนึ่งอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ครับใช่
นั่ง
มันต้องกว้างหน่อยระเบียงสักสองเมตรหรือสองเมตรครึ่งอ่ะกำลังพอดีครับ
อืม
ไปนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเดินลงไปนู่นที่อ้อม มันมันมันก็มีสองแบบคือแบบ
เอางี้ อนาคตคุณโก้ อนาคตถ้าเราเจียตรงนี้ออกแล้วทำสไลเดอร์มานี่ก็ได้
อ่าใช่ครับก็เอาลงก็ลงจากข้างบน
เนี่ย เอาส สไลเดอร์ขึ้นจากข้างบนเนี่ย
อืมลงลงก็ได้ลงก็
เด็กที่จะเล่นสไลเดอร์ก็สไลเดอร์ลงมานี่
อย่าลืมว่าถ้าถ้าเราเปลี่ยนระดับคือถ้าเราถ้าเราเอาระดับสระอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ไอ้ตรงระเบียงตรงนู้นอ่ะมันจะโดนยกขึ้นไปเพราะว่ามันจะต้องต่อเชื่อมปัญหาที่ว่าตอนเนี้ยเราจะเอาระเบียงสระระดับนู้นหรือระดับนี้มันมันต้องเลือก
อืม อืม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 
ผมผมผม
ใช่ไหมฮะถ้ามันต่อเนื่องกัน
น่าน่าจะระดับนี้
ผมผมว่าเลือกระดับนี้ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเลือกระดับนี้มันต้องฝั่งนู้นมันต้องเดินลงไปแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นขอบสระที่มันจะเป็นขอบ
มันจะจบกว่า ใช่
อ่า
มันจะเป็นขอบสมมติถ้าเป็นขอบอย่างนี้เราอาจจะเอาที่นั่งมานั่งตรงนั้นคือนั่งนั่งริมขอบสระก็ได้โอเคโอ
อ่าใช่ใช่ใช่นั่งรีขอบสระอ่า
ครับ
เคเข้าใจ
ก็ก็จะจะบอกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะที่นั่ง
ก็ได้อยู่นะเนื้อเนื้อที่ประมาณนี้ได้ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปเดี๋ยวผมทำรูปสามมิติมาให้ดู
คุณโก้ประมาณนี้ได้พอได้ไหมเนื้อที่ประมาณนี้เนี่ยยาว
อืมแล้วก็ยาวไปถึงนู้นเลยค่ะ
ความยาวได้อยู่ครับแต่แต่แต่ความแต่ความกว้างความกว้างมัน
เล็กไปนิดหนึ่ง
เอ่อเออมันมันมันจะนิดนึงจริงๆแล้วมันตรงนี้เต็มที่น่าตรงที่เต็มที่น่าจะได้ประมาณสักสามเมตร
ใช่ เอางี้ถ้าถ้าคุณ คุณโก้
ไอ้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 ตรงนี้เนี่ยก็คือเต็มที่เราไม่ต้องทำขอบเดินรอบก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเดินได้อยู่
อ่า มันต้องต้องต้องทำขอบน้ำ
ก็หมายถึงอันเนี้ยมันเดินได้อยู่
เราทำทางเดียวได้ไหม
ครับครับ
เราอาจจะแค่ทำนิดหน่อยแผ่นหรือสองแผ่นแค่นั้นเองเพื่อคือ
ใช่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 ตรงนี้ตรงนี้มันต้องเป็นขอบเป็นขอบสระแล้วล่ะครับ
อ่าใช่
ใช่
เป็นขอบขอบสระแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นมันจะออกไปเยอะ
อ่า แล้วก็คือมีระเบียงเดินแค่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
คุณคุณโก้ คุณโก้ทีนี้ผมถามว่า เราตรงนู้นอ่ะผมดูแล้วความ ขอบซ้ายขอบขวามันดูแคบ
ครับ
ผมว่าเราพยายามกดทีทีขอบนั่นนะ กดลงทีทีถ้าเสาลึกลงได้ก็เสาลึกลงมาจริงๆมันจะมีรถแต่ว่าผมใช้แค่ไมคโครตัวเล็กก็วิ่งลงมาน่าจะได้ เราก็ถมตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ต้องขุดออกอีกไหม
เอ่อจริงๆแล้ว
ตามหลักต้องต้องขุดใช่ป่ะ
เอ่อถ้าถ้า
ต้องเอาดินออกใช่ป่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็น
ต้องดูด
ถ้าเป็นความคิดผมนะผมว่า มันต้องทำมันต้องทำกำแพงกันดินนะครับมันต้องทำกำแพงกันดินแล้วเอาเอาดินลงครับมันถึงจะทำมันถึงจะทำทำสระได้ดีกว่าที่จะเป็นสระลอยอย่างนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าสระว่ายน้ำอ่ะมันไม่ใช่เข็มเข็มสองเข็มนะครับมันเข็มนี่มันจะห่างกันแค่เม็ดเดียวเองนะพี่
ใช่ไหม ถูกต้อง เต็ม เต็มหน้าดินใช่อันนี้ผมเข้าใจเพราะมันรับน้ำหนักเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ คราวนี้มันจะกลายเป็นว่าพอข้างล่างอ่ะถ้าเกิดว่าถ้าเราถ้าเราไม่ทำกำแพงกันดินแล้ว protect มันเนี่ยไอตัวข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นมีงูมีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดอ่ะ
อ่า ดิน ใช่เรา
ปัญหามันจะเกิดตรงนั้นไง
เราต้องปิดเลย
ใช่ต้องปิดครับก็คือพูดง่ายๆคือต้องต้องต้องหล่อกำแพงกันดินก่อนแล้วถึงมาตีเข็มข้างในแล้วก็เอาดินแล้วก็ลงแล้วลงอัดดินเข้าไปแล้วก็ทำสระขึ้นมาใช่ครับ
ต้องปิด โอเค โอเค โอเคตามนั้นนะ
ลักษณะใช่ครับใช่ครับต้องทำลักษณะ
ช่างที่ ก็เดี๋ยวน้ำโอ้โหหน้าฝนด้วยทีนี้ถ้าน้ำฝนตกอย่างเงี้ยเราดูดน้ำออก
<chuckles>
แต่ดูดน้ำออกได้ครับ
อืม
ดูดน้ำออกไปใส่บ่ออื่นแล้วก็ปิดปากท่อไว้ผมมีท่อ
อืม
ผมเชื่อมกันหมดเลยครับทุกบ่อ
อันนี้ลึกไหมฮะ
มีโอ้ลึกมากครับ
โอ้
หกเจ็ดเมตรครับ
โห
ลึกมากครับกระโดดตีลังกาก็ยังไม่ถึง
แล้วจะไปลงบ่อไหนแล้วครับเนี่ย
ไม่ครับผมมีบ่อเชื่อมทุกบ่อเลยครับ
<chuckles> อ๋อ
เนี่ยบ่อนึงผมก็ดู
<chuckles> อ๋อโอเค
มีบ่อตรงนู้นนี่ครับ
นู่นไงที่ที่จะให้พี่ดูทางฝั่งนู้น
ครับครับ
บ่อนี้ก็มีครับเรา
ครับ
ฝั่งนู้นจน
ดูดน้ำไปยัง
เอกคือที่จะไปชิดถ นนฝั่งนู้นอ่ะ
ครับ
อ่า
ไอ้นั่นคือเส้นเส้นที่มันมาจากโรงเรียนแล้วเตลิดไปนู่นใช่
เออ
ใช่
ไหมอ๋อ
ใช่ น่ะตคือหนูจะทำทางเข้าทางนู้น
ใช่ อันนี้
อ่าแต่ว่าก็ก็คือยังยังไม่ได้เขาเรียกอะไรนะขอแบบ
อ๋อครับ
คุยคุยกันแค่นี้เข้าใจนะพี่เนาะ
ชลประทาน ยัง แต่ว่ามัน
เข้าใจครับ
อ่าอันนี้
มีทางเลี้ยวเนี่ยบ้านเขาเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้ที่ผมท่อเนี่ยกดเข็มไปเนี่ย
ครับ
ผมกดเข็มไปประมาณกี่เมตรหกเมตร
อืม
แม่ลูก
เนี่ยเข็มหกเมตรครับ